เคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตแม่งโคตรไม่มี direction เราก็แค่ ตื่นขึ้นมา ใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วก็หวังว่าตัวเองจะไปถูกทาง แต่ทุกวันนี้ เราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า direction ที่ว่ามันคืออะไร หวัดดี เราชื่อโอ หรือจะเรียกเราว่าโอดี้ก็ได้ ชื่อเต็มๆมาจาก ohdirae ที่แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ เพราะเราก็ไม่เคยรู้ความหมายของมันเหมือนกัน Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด วันเกิด แต่ก็เหมือนวันธรรมดาวันหนึ่ง ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ ไม่ได้มีปาร์ตี้ ไม่มีอะไรพิเศษ มีแค่เรากับวันเวลาที่หมุนไปเหมือนเดิม ยี่สิบห้าแล้ว โตขึ้นไหม ก็คงโตขึ้นแหละ ในแบบของตัวเราเองอะ แต่พูดตรงๆ เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังไปทางไหนอยู่ดี ช่วงนี้คนรอบตัวคงวางแผนอนาคตกันไปหมดแล้ว มีเงิน มีบ้าน มีรถ มีแผนอีกห้าปีสิบปีข้างหน้า ส่วนเรา ชีวิตในเวอร์ชันที่ ยี่สิบห้า อัปเดตแล้วนะ แต่บั๊กเยอะกว่าเดิม ในวันที่เราอายุ ยี่สิบห้า วัยที่พ่อแม่คิดว่าเราควรมีอนาคต แต่เรายังสเปะสปะสุดๆ สเปะสปะมาไกลกว่าที่คิดด้วย เหมือน Google Map เสียเลยอะ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะหยุด เพราะความเป็นผู้ใหญ่มันยังโหลดไม่เสร็จไงล่ะ โตแล้วชีวิตต้องดีขึ้น ใครบอก โตแล้วต้องมีเป้าหมาย แล้วเป้าหมายมันอยู่ไหนอะ บัตรประชาชนบอกว่าโตแล้ว แต่ชีวิตยังงงเป็นไก่ตาแตก โตแล้วต้องจริงจัง ขอคิดแป๊บดิ ยังไม่พร้อมเลยอะ
เชี่ยหล่อมาก ไม่ว่าคุณจะเมนใคร นี่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเมนใคร คุณก็จะ เข้าใจไหม
ชีวิตอาจจะยังไม่สมบูรณ์
เอาชาไทยเพิ่มมุกบุค่ะ
ลองผิดลองถูกไปเรื่อย
หวานปกติร้อยหนึ่ง สแกนจ่ายใช่ไหม
เหมือนกำลังเล่นเกมที่คนอื่น level up กันไปหมดแล้ว แต่เรายังติดอยู่ที่ด่านเดิมอยู่เลย ยังไม่มีรถ ไม่มีบ้าน ไม่มีเงินเก็บเป็นก้อน ไม่มี plan ชีวิตที่เป็นชิ้นเป็นอัน แค่นั่งตรงนี้เฉยๆเนี่ย ก็ยังคิดอยู่เลยว่าวันนี้จะเอายังไงกับชีวิตดี
เออดีใช่
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วตัวเองอยากทำอะไร
บอกไปแล้วนะบ๊ายบาย
โคตรแกงเลย
กล้องปิดกล้อง
โคตรแกงอ่ะ
เราเปลี่ยนไปหลายอย่าง แต่ก็ยังเหมือนเดิมในบางเรื่อง หรือบางที มันอาจจะไม่เป็นไรก็ได้ ปีที่ ยี่สิบห้า เบญจเพส เขาว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นปีที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ จริงๆมันก็ไม่ต้องรอให้เบญจเพสหรอก ชีวิตแม่งเปลี่ยนตลอดเวลาอยู่แล้วอะ ยี่สิบห้า อาจไม่ใช่วัยที่ต้องมีทุกคำตอบ อาจแค่เป็นวัยที่เราเริ่มเข้าใจว่า มันโอเคที่จะยังไม่แน่ใจ โอเคที่ยังลองผิดลองถูก โอเคที่ยังไม่ได้ไปไกลเหมือนใครเขา
อ่ะแม่ ดู
ไม่เห็นเนี่ย ก็นี่ไง
ไม่
สีแบบ สีชมพูกับเขียวมันชอบอยู่คู่กันไง
แต่ก็นั่นแหละ ใครจะไปรู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตควรเป็นแบบไหน
สถานีต่อไป สถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ ขอบคุณค่ะ Next station National Stadium Terminal Station.
เธอผิดสาย ปะ
Thank you.
ปลายทาง
ชีวิตแม่งตลกดีเนอะ
สนามกีฬา
บางวันเหมือนจะเป็นวันแย่ๆ แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการนั่งหัวเราะน้ำตาไหลกับเพื่อน
ก็ขึ้นอีกแล้ว
เออ
ใช่
ไม่ต้องขึ้นกลับ
<laughs> เราก็คือก็รีบวิ่งออกมาเลย
เออ
สนามกีฬาแห่งชาติ National Stadium.
สรุปกูมาผิด สรุปกูมาผิด
ขึ้นผิดสาย
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้
เราขึ้นรถผิดสายในวัยยี่สิบห้า
ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ
ไม่ได้ไปต่อแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่ให้ไปต่อ
Attention please. This train terminates at this station.
กูมาผิดสาย กูจะมากูไม่ทำไม
จำไว้เลยนะ
เหนื่อยอ่ะ รอบนี้กูหลงมาบางว่าอีกแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้
รอบนี้เราจะไม่ลงเราจะลง
แต่ทางเดินในชีวิต มันก็ไม่ได้มีแค่ทางเดียวปะ ใครบอกว่าพออายุยี่สิบห้าแล้วชีวิตต้องเป็นรูปเป็นร่าง ใครบอกว่าโตขึ้นแล้วทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง ตอนเด็กๆ โตขึ้นอยากเป็นอะไร พอโตมาคำถามเปลี่ยนเป็น โตแล้วต้องทำอะไร แล้วต้องไปทางไหนต่อ โตแล้วต้องมีแผนชีวิตสิ โตแล้วต้องรู้แล้วว่าจะทำอะไร เข้าใจว่าชีวิตแม่งต้องมีแผน แต่บางทีมันก็ไม่ได้มีทางเลือกให้วางแผนขนาดนั้นน่ะ
มีใดๆ
รู้ตัวอีกทีก็คือ
อะไรนะ
ต้องทำงานให้รอดไปวันๆ
รูปภาพก่อนทำโปรไฟโลของไม่ชัด รอบแก่ อัพรูปไปให้หมด
เชี่ย จะบอกนะว่ากูดึงรูปลงอะ format ไปแล้วด้วยนะ
ก็บอกว่า
format คือ ล้างเมมอะ
นี่นี่
กูว่าใช่
อะไรนะ
เธอได้ถ่ายปะ
แสดงว่าเริ่มมั่นใจ
มั่นใจ
แก ฉันถาม เดี๋ยวปิดอันนี้
เงินเดือนออก จ่ายค่าห้อง ค่าเน็ต ค่าข้าว ค่าเดินทาง แล้วก็นั่งดูเงินในบัญชีที่เหลืออยู่แบบ อืม เอาจริงๆ ก็ยังไม่รู้อะไรเลยนอกจาก เอาให้วันนี้ผ่านไปให้ได้ก็พอ ตอนเด็กๆ เคยคิดว่า ยี่สิบห้า คือวัยผู้ใหญ่ที่โคตรเท่ โตแล้วต้องมีคำตอบให้ชีวิตทุกข้อ ตัดภาพมาที่ตอนนี้ดิ เหมือนเด็กที่แค่ตัวโตขึ้น แต่ข้างในยังล่องลอยเหมือนเดิม
โดดเร็วโดดโดดโดด
ไหนโดนเร็วไหนโดนโอ๊ย
หุยหุยมันสูงเกินหุย
โอ๊ยน้องสาวเอาเลยเหรอ
มันสูงเกินมันสูงเกิน
ยังไงอะ
เธอมันอันตราย
น้องระวัง
ไป
โอ้ my god พี่อยากเล่นด้วยอ่ะ
ยี่สิบห้าแล้วนะ ทำไมชีวิตมันยังรู้สึกเหมือนหลงทางอยู่เลยอะ เคยคิดว่าโตขึ้นแล้วจะรู้ทาง แต่จริงๆแล้ว มันกลายเป็นทางที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หันหน้าไปทางไหนก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ทุกอย่างมันดูสับสนไปหมด บางทีแม่งก็คิดไม่ออกจริงๆ ว่าจะไปทางไหนต่อ อารมณ์ตอนนี้มันแบบ หลงทางในชีวิต ไม่รู้เดินมาถูกทางไหม อะไรก็ไม่แน่นอน เลยตัดสินใจว่า คิดไม่ออกก็ยังไม่คิดแล้วกัน ชีวิตมันไม่มีสูตรสำเร็จหรอกนะ ไม่มีเส้นตรง ไม่มีแผนที่ ไม่มีทิศทางที่ถูกต้องสำหรับทุกคน ทุกวันนี้ก็เลยปล่อยเลยตามเลย คิดไม่ออกก็ยังไม่คิด ชีวิตมันก็ต้องมีพื้นที่ให้สเปะสปะกันบ้างแหละ
เนี่ยสิ่งนี้น่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็นรูปวาดแบบ
ฉันไม่เล่นนะ
ออกเลยค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วอะ ชีวิตมันก็แค่การเดินทางที่ไม่มีเส้นชัยที่ชัดเจน เราก็แค่ต้องหาทางของเราเอง เอาเหอะ ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ มีขึ้นมีลง มีวันที่ดีวันที่แย่ แต่เราก็ต้องเดินต่อไป ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไป
ขวาละอีกนิดนึงเดี๋ยวฉันบอก
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
อันนี้สวนเธอมันสวยมากเธอเคยมาปะ
ไม่เคยแม่ทับทิม
นั่นไง
เนี่ยนะ
เออ
แกนี่มันก่อสร้างไม่ใช่หรอ
บางคนบอกว่า ต้องทำบุญ ทำทาน เสริมดวงให้ชีวิตดีขึ้น แต่บางทีก็คิดนะ ถ้าโชคชะตาจะให้เราเจออะไรอ่ะ มันก็ยังต้องเจออยู่ดีปะวะ การเสริมดวงก็แค่การทำให้เรามีความมั่นใจ มีกำลังใจ ไม่ใช่การการันตีว่าเราจะไม่มีอุปสรรคเข้ามาเลยอะ ไปหาหมอดู หมอดูก็บอกว่า ดวงกำลังจะเปลี่ยน ขอให้สู้ต่อไป แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง คือไม่ได้อยากเป็นคนที่ซักเซสที่สุดในโลกหรอกนะ แค่อยากรู้สึกว่า เรามีชีวิตที่ดีอยู่หรือเปล่า บางครั้งก็อยากทำอะไรสักอย่าง แต่ชีวิตก็พาเรามาเจออะไรที่ไม่คาดคิด เราก็แค่ต้องยอมรับ ถ้าผ่านมันไปไม่ได้ ก็แค่กลับไปเริ่มใหม่ มันไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับวัยนี้หรอกนะ ก็ยังไม่รู้หรอกว่าชีวิตจะเป็นยังไง แต่ก็ช่างมันเถอะ ก็เดินไปเถอะ ไม่มีใครมาบอกได้หรอกว่า เส้นทางชีวิตมันจะพาไปทางไหน ถ้าตอนนี้เรายังไม่มีแผนชีวิตที่สมบูรณ์แบบ มันก็ไม่เป็นไรนะ จริงๆแล้วการเติบโตมันก็ไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนหรอก ถามใครก็ตอบไม่ตรงกัน มันจะเป็นเหมือนเกมที่เราไม่รู้กฎ แต่ก็ยังต้องเล่น บางวันดูเหมือนจะไปได้ดี มีแผนชีวิต แต่พอวันถัดมา คือแค่หาข้าวเที่ยงยังหาไม่ทันเลยอะ
Oh, it's me. ขอบคุณค่ะ
เขาเข้าไปทางไหนวะ
คนที่เคยนั่งทำงานข้างกันทุกวัน ตอนนี้ก็ออกไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้ว เราไม่ได้เจอกันบ่อยเท่าเมื่อก่อน บางความสัมพันธ์ก็เป็นแบบนี้ เหมือนว่าต่อให้ชีวิตจะเดินไปคนละทาง ก็ยังมีบางจังหวะที่วนกลับมาเจอกันได้ตลอด แต่ทุกครั้งที่ได้เจอกัน มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ทุกคนแม่งมีปัญหากันหมดแหละ แต่พออยู่ด้วยกัน แค่มีช่วงเวลาที่ได้ลืมๆไปบ้างว่าชีวิตแม่งยาก ก็เหมือนโลกมันเบาลงนิดนึง
เลิศปะทำชีพทำงานอะ
ฮะ
เฮียให้กูไปออกของจริงเลยลงเลยเนี่ยมันโง่อีพันน่ะเข้าใจไหม
ทำไมโง่เลย
แทนที่จะอยู่เงียบๆนิ่งๆไปก่อน สารแหน่สารแหน่
เธอทำไม่ได้หรอก
ใช่แกรู้ใช่ไหม
ก่อนเธอเข้าอ่ะเธอก็บอกแล้วว่าฉันจะอยู่เงียบๆนิ่งๆฉันจะไม่พูดอะไร สุดท้ายเธอก็พูด
ทำไมชีวิตมันไม่ได้ง่ายแบบที่เคยคิด ทำไมถึงยังไม่รู้ว่ากำลังเดินไปถูกทางหรือเปล่า ตอนเด็กๆก็ฝันว่าจะเป็นแบบนั้น จะเป็นแบบนี้ แต่พอโตมาแล้วจริงๆเนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวเองยังทำตัวเหมือนเด็กอยู่เลย หรือว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่สงสัย มันเหมือนเรายังอยู่ในโลกที่ไม่มั่นคง มีอะไรหลายอย่างที่มันยังไม่พร้อม เราไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้ว่า เรากำลังเดินไปถูกทางหรือเปล่า แต่มันไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ การที่เรากำลังก้าวไปข้างหน้า ในแบบที่ตัวเองพอใจ สรุป ชีวิตต้องมีเป้าหมายจริงๆไหม หรือแค่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก็พอแล้ว แล้วก็คิดได้ว่า ไม่รู้เว้ย ใครจะไปรู้วะ อะไรที่เคยคิดว่าจะสำเร็จ มันยังไม่สำเร็จเลย แต่ก็ยังต้องขับเคลื่อนชีวิตต่อไปเรื่อยๆ มันคงต้องลองผิดลองถูกซ้ำๆแบบนี้แหละ บางทีการใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันก็พอแล้ว
วันหนึ่ง ก็จะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก
ชีวิตมันไม่ได้มีแค่ทางเดียวหรอกนะ บางทีเราก็แค่เดินไปทางที่เราอยากเดิน พอรู้ตัวอีกที แป๊บเดียวก็เดินมาไกลแล้ว ไม่ได้มั่นคง ไม่ได้สำเร็จ แต่ก็ยังเดินไปต่อ บางครั้งก็คิดว่า หรือเราแค่หลอกตัวเองว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้ แต่จริงๆแล้วก็คือ เดินไปแบบไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนั่นแหละ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ยังสะเปะสะปะได้ Happy Birthday นะเว้ย ก็ไม่รู้หรอกว่าปีนี้จะเป็นยังไง แต่ขอให้เป็นปีที่โอเคก็พอนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ ไปแหละ บ๊ายบาย